เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพูดเสมอนะครับครูโด่งเป็นช่องที่ นำข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรนะครับที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับนำมาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารให้กับคนที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรเช่นเดียวกับครูโด่งนะครับ และทุกครั้งครูโด่งก็จะพูดเสมอนะครับครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลัก บางครั้งเราก็มีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรมาบ้างนะครับเพื่อใช้ในการสะสม คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าราคากระโดดขึ้นไปสูงมากๆเลย จากเมื่อตอน กลาง ปลายปีที่แล้วสิปลายปีที่แล้วถึงต้นปีนี้นะครับเล่นกันก็หลักหมื่นบาทตอนนี้กระโดดขึ้นไป 20,000 ร้านใหญ่ๆนี่รับซื้อ 30,000 เลยนะเดี๋ยวลองเข้ามาดู ก่อนที่ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญนี้ครูโด่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือธนบัตรชนิดราคา100 บาทซึ่งเป็นธนบัตรที่ระลึก ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ จะออกมาให้จำหน่ายจ่ายแลก วันที่ 23 เดือน 7 นะครับ 23 นี้ใครพอที่จะมีกำลังมี เงินเก็บอยู่บ้างก็ไปแลกมานะครับเพราะว่าชนิดราคา100 บาทแลกเท่าหน้าธนบัตรนะครับ100 บาทก็คือ100 บาท ความพิเศษ ครั้งนี้นะครับจะเป็นธนบัตรที่ระลึกครบ72 พรรษา 6 รอบของรัชกาลที่ 10 นะครับเป็นแนวตั้ง ความพิเศษก็คือเป็นแนวตั้งและจะมีปก มาใส่ให้ด้วยนะครับปกนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก20 บาทครูโด่งยังไม่ confirm เท่าไหร่นะครับอันนี้อาจจะขอติดข้อมูลเอาไว้นิดหนึ่งแต่ครูโด่งแนะนำนะครับใครที่ไปแลกนอกจากธนบัตรแล้วครูโด่งอยากให้แลก ปกมาเก็บเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะ1ใบ2ใบ10ใบ20ใบครูโด่งเชื่อว่านะครับ ถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยคือสวยอยู่แล้วล่ะแล้วก็เป็นที่ระลึกแต่อีกในหนึ่ง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเชื่อไหมไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า เกี่ยวกับเหรียญธนบัตรก็เริ่มพูดคุยกันนะครับว่าราคาทั้งปก ทั้งธนบัตรถ้ารวมกันแล้วราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ยังไม่ได้ออกมาแลกเลยนะแต่ก็เริ่มมีการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นใครที่เป็น คนที่ชอบสะสมครูโด่งแนะนำนะครับไปแลกที่ธนาคารธนาคารได้ทุก ธนาคารนะครับแล้วก็โดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ต่างๆออมสินไทยพาณิชย์กสิกรอะไรพวกนี้มีให้แลกหมด ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ เดี๋ยวกลับมาดูเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับเหรียญนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ2 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญ2 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผลิตออกมามี2แบบก็คือแบบที่เป็นเนื้อ สีทองเหลืองแล้วก็สีเงินเห็นไหมครับนี่อลูมิเนียมเนียมบอลกับไส้เหล็กนะครับ นี่คือ2อย่าง เพื่อนๆพี่ๆน้องครูโด่งเคยทำคลิปแบบนี้ออกมาอยู่ประมาณคลิปหรือ2คลิปนั่นแหละก็มีหลายคนบอกว่าไม่มีอยู่จริงหรอกตอนนี้ร้านใหญ่ๆเขาประกาศรับซื้อสูงถึง 30,000 บาทนะครับฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีอีกครั้งหนึ่ง เหรียญ2 บาทสีทองเนี่ยสีทองเหลืองแบบเนี้ย แต่ขอให้เป็นปีพุทธศักราช 2550 โดยปกติแล้วเหรียญ2 บาทจะเป็นสีเงินใช่ไหมครับปี 2550 เนี่ยตอนนี้ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อสูงถึง 30,000 บาทถ้าเกิดเป็นสีทองนะครับสีทองเหลืองเนี่ยใครมีเหรียญ2 บาทสีทองเหลืองเก็บเอาไว้เยอะๆนะครับพลิกด้านหลังมาดูถ้าเป็นปี 2550 ที่เป็น สีทองเหลือง รับเงินแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วไปเผลอใช้นะครับไปเผลอใช้โอ้โห เสียดายนะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทได้เลยเนี่ย นี่ครับผมไม่ใช่ช่องครูโด่งช่องเดียวนะครับร้านใหญ่ๆก็ประกาศรับซื้อ คลิปนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์วันที่ 23 อย่าลืมนะครับมีโอกาสไปแลกของใกล้ตัว สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ